รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมตอนตายครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ iTeen
iTeen Club
คลับของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
อะไรที่อยู่ในกระแสอะไรที่อยู่ในความสนใจพวกเราจะไปลองไปทำไปเล่นและเรียนรู้ด้วยตนเองครับ
ทุกสิ่งต้องมีการพิสูจน์นะครับ
วันนี้รายการ iTeen Club เราจะพาเพื่อนๆมาเติมจินตนาการในสวนสนุก interactive แนวใหม่จากญี่ปุ่น ที่มีกระแสแรง และได้รับความสนใจจากเด็กๆ และวัยรุ่นอย่างล้นหลาม iTeen Club ได้ยินอย่างนี้แล้วก็ต้องลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองกันสักหน่อย จะสนุกขนาดไหนตามไปดูกันเลยครับ
iTeen Club วันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมมาเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ นอกจากคุณจะได้เปิดประสบการณ์การเรียนรู้แล้วนะครับ ยังได้เรียนรู้ถึงศิลปะ และได้ความคิดสร้างสรรค์กลับไปอีกด้วยละครับ
ใช่แล้วครับพี่โตและตอนนี้เราสองคนก็มาอยู่กันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองครับ เราจะพาไปที่ teamLab Islands ข้างในจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ตามไปครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสนุกกันใน teamLab Islands นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูสถานที่ครับ เช็คข้อมูลกันก่อนดีกว่านะครับ พี่จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
teamLab Islands คืออะไรครับพี่
teamLab Island นะคะ เป็นเหมือน Exhibition มันเกิดจากคำว่าทีมกับคำว่า lab ค่ะคำว่าทีมก็
ครับ
ครับ
คือการรวมกลุ่มกันของพวกนักวิทยาศาสตร์
อืม
นักทดลองอะไรเงี้ยนะคะ lab ก็
ครับผม
ครับ
คือเป็นห้องปฏิบัติการเพราะฉะนั้นพอเอามารวมกันแล้วปุ๊บ
อืม
มันก็เกิดเป็นนิทรรศการ นอกจากจะได้รับความรู้แล้วก็ยังมีความสนุกแฝงอยู่ด้วยค่ะ
ครับผมเห็นบอกว่านวัตกรรมทั้งหมดนี่คือนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมแล้วหลักๆแล้วข้างในมีทั้งหมดกี่โซนนะครับ
ข้างในจะแบ่งเป็นสองโซนหลักนะคะมีโซน
ครับ
art แสดงศิลปะต่างๆจากญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็โซน kids ค่ะ kids zone นี้จะให้เด็กๆ
ครับ
ได้ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับผม
ได้ข่าวว่ามันสามารถเสริมสร้างพัฒนาการเด็กใช่ไหมฮะ ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย่ได้ไหมครับว่ามันเสริมสร้างยังไงครับ
ใช ได้ค่ะ อย่าง Kids Zone นะคะ เราก็จะมีเป็นอควาเรียม เป็น sketch aquarium ให้เด็กๆได้ระบายสีปลา
ครับ
หรือว่าเป็น sketch town ให้เด็กๆ ได้ระบายสีรูปรถนะคะ แล้วพอสแกนขึ้นจอไปเด็กๆ
ครับ
ก็สามารถทำ interactive กับมันได้ค่ะ อาจจะมีแบบปลาว่ายน้ำไป
ครับ อืม
รถก็สามารถวิ่งอยู่ในเมืองได้ค่ะ
ครับ
ครับผม
นอกจากนี้ใน Sketch Town พอระบายสีเสร็จปุ๊บ ก็ไปที่โซน Paper Craft Town ได้นะคะก็จะตัดออกมาเป็นโมเดลได้ค่ะให้
ครับ
ครับ
เด็กๆเอากลับบ้านไปได้ด้วยค่ะ
ครับผมแล้วโซนไหนครับที่ผมจะได้เจอพี่จ้าครับ
อืม <laughs> โซนแรก
อย่างที่บอกไปนะครับว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับเด็กทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วเด็กวัยไหนนะครับพี่จ้าครับที่เหมาะที่จะมาศึกษาที่นี่ครับ
ค่ะจริงก็เริ่มได้ตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยนะคะ เพราะเขาก็จะสามารถระบายสีแล้วก็ถ้าเป็นน้องๆวัยประถมนี่ก็สามารถมาดูศิลปะได้รวมทั้งเราจะมีโซนบ่อบอลที่น้องๆทุกคนต้องชอบแน่นอนค่ะ
ครับ อืม
ผู้ใหญ่ก็สามารถดูได้เหมือนกัน เพราะว่าเรามี
ครับ
art zone ศิลปะสมัยก่อนนะคะ
อืม
มาทำให้อยู่ในรูปแบบดิจิตอลค่ะ
ครับ
ครับ
digital art
ผมสักอายุร้อยกว่าปีนะมามาดู
ก็สามารถมาได้
ถ้ามาไหวก็มา
ศิลปะ
<laughs> ครับผม
มีที่นั่งด้วยปวดหัวเข่าไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
แล้วข้างในนี่ค่าเข้าบริการนี่ผู้ใหญ่กับเด็กนี่ต่างกันไหมครับ
ราคาเท่ากันนะคะ บัตรราคา สามร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
อยู่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหมครับ
แบ่งเป็น สาม รอบค่ะ มีรอบสิบ
สามรอบ
โมง บ่ายโมง แล้วก็ สี่โมงเย็นนะคะ
แล้วอย่างนี้มากันเป็นทั้งเซตทั้งห้องยกทั้งชั้นทั้งคณะมาอย่างนี้เนี่ย
คณะเลย
ได้เลยค่ะ มาได้เลยค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับนักเรียนที่มาเป็นกลุ่ม หรือว่าใครที่ต้องการมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
มาสนุกพร้อมกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เรายังมีส่วนลดจากสปอนเซอร์นะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะ
ครับผมพี่จ้าครับแล้วระยะเวลาการเปิดของที่นี่ฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันไหนครับ
ครับ
ค่ะ เปิดถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ
ครับผม
โอเคครับตอนนี้พวกเราสองคนได้ข้อมูลจากพี่จ้ากันไปแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูกันครับว่าข้างใน teamLab Island จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ไม่ว่าสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ไหนๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อย่าลืม มาลุ้นติดขอบจอ รอรับรางวัลกับหนุ่มๆ iTeen Club กับช่วง ท้าดวลชวนมัน ได้ที่ Facebook iTeen Club นะครับ